มาดูการกรีดยางครับ โดยที่ใช้ บีซอยของเรานะครับ ดูว่าน้ำยางจะไหลดีไหมครับ ดูครับเนี่ยดูน้ำยางครับ ดูนะครับหยดไหลหยดลงมาเลยนะครับ โดยที่เราใช้บีซอยของเรานั้นนะครับ ผมถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ นี่ครับดูก้อนยางครับ ผม ดูก้อนยางแล้วก็วิธีการหยดนะครับ ดูกันนี้ตอนกลางวันตอนประมาณตอนเที่ยงวันนะครับ ที่เราถ่ายทำนี่นะครับ ผมเพื่อที่จะให้ทุกท่านที่ เป็นเจ้าของสวนยางอยากจะได้น้ำยางก้อนโต แล้วก็ได้น้ำยางที่มีคุณภาพนะครับ แกะก็ แกะออกมาครับดูการแกะออกมาจากถ้วยถ้วยก็จะเกลี้ยงครับ ไม่เหมือนกับตอนที่เราใช้ ปุ๋ยชนิดอื่นนะครับ เราก็จะได้ น้ำยางขนาดนี้แหละครับผม
พอใช้ปุ๊บนะเราสังเกตดูครับ
ครับ ครับ
มันจะมีช่อดอกออกมา
มีช่อดอกมาพร้อมคู่ต้นคู่ยอดครับ
แล้วมี ลูกมีดกมากนะครับเห็นไหมครับผู้ชมครับดกมาแล้วก็มีความสมบูรณ์ของอะไรครับ
ครับ ครับผม
เห็นไหมฮะ เรียกว่ายอดสมบูรณ์
ครับยอดสมบูรณ์ครับแล้วก็ดอกมีคู่ยอดเลยครับ
อ๋อ
อ่อนๆก็กำลังสิซ้อกำลังสิออกมานี่ครับ
ครับ
ดอกกกปั๊บแข็งแรงดอกนี่ก็ซ่อนทันทีครับหน่วยครับ
แปลงนี้ไม่ได้ใช้เคมีเลย
ครับ ผมว่าได้ใส่เคมีหยังจักอย่างครับ
ตอนที่เรามาตอนนั้นมันแย่มากเลยเนาะอันนั้นมันมีปัญหาเรื่องของเพลี้ยแป้ง
ครับ เพี ยแป้งเพียไฟครับ
เพลี้ยไฟมีหนอน
ครับ
หลังจากนั้นได้เอาบีออร์แกนิกมาใช้มีความประทับใจขนาดไหนครับพ่อ
ประทับใจสุดๆเลยครับนี่ครับ เพราะว่าแมลงกับบ่มี
อืม
เพียก็จับดอกดีไหมครับ
อื
จับลูกจับผลดี
ม อ่ะปลาเคมีมาฉีดหรือเปล่าพ่อ
ผมบ่ได้เอามาสีดจักเทียครับเคมีครับ
ทำไมครับ
กับผมแพ้ละครับสีดบ่ได้
อ๋อ
ผิวเหม็นคือสีดบ่ได้เลยครับ แต่เริ่มเติบโตเร็วโหดเก็บบ่ทัน
เจ็บบทัน
มันแก่ก้อนครับ